มีปลาหมึก นะคะ ปลาหมึกจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เอามาฝาก ขอดูข้างในหน่อยนะ โอ้น่าทานค่ะหอมหอม แล้วก็มีปลาหมึก เนี่ยจ้ะ ว้าว ปลาหมึก แต่สาวาจะนำไปล้างก่อนนะคะ ยังจะไม่ทอดค่ะ สาวาจะนำไปล้างก่อนแล้วก็จะเอามาผึ่ง ให้มันหมาดๆเนาะค่ะ ปลาหมึก ค่ะ เนี่ยค่ะ ว้าว หอมจังค่ะ ปลาหมึกนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณคุณโอคุณต่อยนะคะขอบคุณมากค่ะอันนี้คือลูกค้าที่ร้านล่ะคะ จะนำมาฝาก ค่ะ แผ่นยาวๆอย่างนี้เลยเขาเรียงสวยนะคะ คุณเขาเรียงสวยเนาะแต่สาวาจะเอาไปล้างนะคะ ขอล้างค่ะ ล้างแล้วก็จะไปผึ่งนะคะ เขาเรียงได้สวยงามมากค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจ้า นี่ค่ะ เมื่อพูดถึงมหาชัยทุกคนรู้จักเรื่องศูนย์กลางสินค้ามาจากมหาชัยค่ะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะแต่อยากจะบอกว่า ของ คือปลาหมึกอันนี้ ปลาหมึกที่สาวรินถือนี่มาจากมหาชัยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เนาะ บางคนก็ทานกับข้าวต้ม บางคนก็ทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวแล้วแต่เลยค่ะชอบแบบไหนก็ทาน แบบนั้นบางคนก็เอาไปย่างด้วยซ้ำไปแต่สาวรินจะขอเข้าหมวดทอดเด้อ ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจัดเรียงได้ สวยงามจริงๆนะคะ ขึ้นชื่อนะคะมหาชัยเนาะ ค่ะ ปลาหมึกค่ะปลาหมึก นี่จ้ะ ให้พี่น้องดูเนาะ ก็ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะพี่โอกับพี่ต่อยค่ะขอบคุณมากค่ะ ฝากในเด้อค่ะพี่น้องฝากคลิปในเด้อจ้ะเนาะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ